อ่ะวันนี้ถ่ายเต็มคันให้ดูกัน Toyota Wish Q Limited สีทอง 04 ผ่อนได้นะ เนี่ยผ่อนได้ Q Limited 04 Sunroof เบาะหนัง ABS Airbag มีครบ ยางใหม่เบาะ สวย แม็กสวย รถเพื่อนเฮียเอง รถสวยไม่ช้ำ ขับน้อยแสนกว่าโลมีที่ไหน เดี๋ยวสตาร์ทให้ฟัง ไม่เคยแก๊สเลย นี่กุญแจรีโมทอยู่ครบ เห็นไหมเห็นไหมเนี่ยแสนโลอ่ะทำหาที่ไหนวะ เนี่ยเบาะเบอะหนังสวยเห็นไหมรถเพื่อนเฮียเขามีหลายคันไง Toyota Wish เขาซื้อมาจอด <laughs> ไว้10 กว่าปี ไม่แสนกว่าโลนะครับ รถไม่ช้ำไม่แก๊ส เปลี่ยนหมดแล้ว ยางแท่นเครื่อง บูทเบิร์ดอะไรดัง ๆ เปลี่ยนให้หมดแล้วนะครับ ตัวนี้ขับดีเงียบกริบนี่ sunroof นะครับ สวยพร้อมใช้จัดไฟแนนซ์ได้เต็ม200,000ขาย220,000นะ มาดูกันได้ มาดูกันได้